มีเรื่องจะถาม
อือฮึ
ทำไมคนนอร์เวย์เวลากินข้าวเสร็จต้องบอกว่า takk for maten แบบ thank you for the food
ก็ต้องขอบคุณไง
มันเป็นอะไรธรรมเนียมเหรอทำวัฒนธรรมเหรอหรืออะไรแล้วเราไม่พูดได้ไหม
มันเป็นมารยาท
อุ้ยเราไม่มี
<laughs> ไม่จริงมันก็เหมือน
อ๋อมันคือมารยาท
มันก็เหมือนไทยที่แบบเออเวลาไปมาก็ต้องไหว้
โอเค
เออคนนอร์เวย์ก็คือของเล็กๆก็คือเขาจะชอบขอโทษแล้วก็ขอบคุณ เหมือนถ้าไม่ขอบคุณสำหรับอาหารเธอมารยาทไม่ดีไง
ไม่แต่ที่ไทยไม่มีไงแบบเวลากินข้าวเสร็จก็จะไม่พูดกันว่าแบบขอบคุณสำหรับอาหารนะยกเว้นเขาจะเลี้ยงเราอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่นอร์เวย์คือพอกินข้าวเสร็จก็จะแบบ
มัน มันเป็นมารยาทที่ ต้องมี
thank you for the food
มันสำคัญมาก
takk for maten มันเป็นมารยาทนะคะ
<laughs>
โอเคอีกคำถามหนึ่งคือ
เออ
แกงเนี้ยทำไมชื่อแกงส้มนะที่มันเป็นสีเหลือง คนใต้ตอบสิ
เมื่อก่อนอ่ะ
เขาเรียกแกงส้ม
มันต้องกลับไปในยุค
ยาวไหม
อยุธยาไม่ยาวหรอก
เรื่องจริงไหม
ยุค จริง
โอเคอ่ะ
ตอนนั้นน่ะ คือ
เชื่อได้ปะเนี่ย
คุณพระ
คุณพระไม่น่าเชื่อเลยอ๋อเจ้า
<laughs> คุณพระอ่ะไปเจอแกงนี้
อืม
และตอนนั้นนางตาบอดสี
อ่า
ก็เลยกลายเป็นแกงส้ม
อ๋อ ไปเหอะไร้สาระแหละ ทักประมาณ
ทักฟมอน
อืม
<laughs>